สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มเครือข่าย MTT Network เข้าไปในกระเป๋า Wallet ของเรานะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการ Staking ด้วยนะครับ เพื่อรับเหรียญ MTT เนี่ยเข้ามาทุกนาทีนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ก่อนอื่นให้เราดาวน์โหลดกระเป๋า Token Pocket ก่อนนะครับทำไมต้องเป็น Token Pocket เพราะว่าหน้าของเว็บไซต์อะครับ เวลาเราจะ Staking อย่างเงี้ยครับ มันจะมีปุ่มที่ไม่สามารถเลื่อนไปกดได้นะครับ ถ้าเราใช้กระเป๋าอื่นนะครับ แต่มันก็มีวิธีทำแหละ แต่ว่าณตอนนี้ผมรู้วิธีทำของ Token Pocket นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิควิธีการกด Staking ในมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ไม่ใช้วิธีนี้เราก็ไม่สามารถกดได้ เพราะว่าเราจะไม่เห็นปุ่ม Stake นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่Token Pocket นะครับ แล้วก็ทำการเปิดกระเป๋าให้เรียบร้อยจด 12 วลีนะครับ หลังจากนั้นในที่นี้ผมมีกระเป๋าอยู่แล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้เพิ่มเครือข่ายนะ ตอนนี้เป็นกระเป๋าของ BNB ให้เรากดคัดลอก chain 6880 นะครับ เป็น chain ของ MTT Network นะครับ ดูล่างกระเป๋านะครับ อันที่ 3 ที่เป็นคำว่าค้นพบอะครับ เสร็จแล้วกดไปที่ด้านบนสุดแว่นขยายนะครับ กดวาง คลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ตัวสีฟ้าได้เลย ดำเนินการต่อ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานิดนึง จะเห็นคำว่า MTT Mainnet ให้เรากด Add to MetaMask นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราใช้เป็น Token Pocket ใช่ไหม มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันเพิ่มให้แล้วนะ เรากดปิดเว็บไป กลับไปที่กระเป๋าหน้าแรก เห็นไหมครับ เรามี MTT Mainnet เป็นเครือข่ายของ MTT Spot นะครับ ตอนนี้ผมต้องการ stake เหรียญ MTT จำนวน 900 นะครับ ผมโอนเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว วิธีโอนก็คือกดไปที่ MTT แล้วก็กดคำว่ารับ เราก็คัดลอกเลขนี้นะครับ ส่งให้กับผู้ที่ขายเหรียญ MTT ให้เราครับ หรือว่าเรามีจากการที่เราเข้าไปเล่นกิจกรรมของเขา เราก็โอนมาจากแพลตฟอร์มเขาอะเข้ามาที่กระเป๋าใบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรามีเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปคัดลอกลิงก์ node ครับ ซึ่งเราจะใช้ node ของ Bangkok MTT นะครับ ซึ่งเป็น node ของคนไทยนี่แหละเป็น node ของผมเองนะครับ ผมเป็นคนทำ node นี้ขึ้นมาเรากลับไปที่ลิงก์ node นะครับจะเป็นลิงก์ยาวๆอันนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปที่กระเป๋ามองไปที่ด้านล่างนะครับ เลือกอันที่ 3 เหมือนเดิม กดเข้าไปที่แว่นขยายครับ บนสุด แล้วก็วางลิงก์ node ลง คลิกไปที่ลิงก์สีฟ้าครับดำเนินการต่อ ตอนนี้เราอยู่ใน node Bangkok MTT แล้วนะครับ ตอนนี้มียอด Staking รวมทั้งหมด 7,052 นะครับ อันนี้คือรวมแบบทุกคนเลยนะครับที่เข้ามา แต่เราจะไม่เห็นปุ่ม staking นะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านขวาเราเลื่อนไม่ได้เนี่ยเราเลื่อนซ้ายขวาไม่ได้นะ แต่เราเลื่อนขึ้นลงได้นะครับให้เราหมุนหน้าจอมือถือถ้าเป็นแนวนอน กดไปที่ 3 ขีดเอ้3จุดขวาล่างนะ แล้วจะมีฟังก์ชันขึ้นมาทั้งหมด 8 อย่างนะครับ ให้เราเลือกอันที่ 7 จะเขียนว่าโหมด Desktop ครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Desktop Mode นั่นเอง กดเข้าไปแล้วรอแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นปุ่ม Staking Option และสีเขียวครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ต้องจำนวนที่ต้องการ stake นะครับ อันนี้เราใส่ 900 ครับ เอามือถ่างหน้าจอได้นะครับ มันจะได้เล็กลง เสร็จสิ้นถ่างลงมานะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านล่างครับ Delegate พอมันขึ้นหน้าแบบนี้ไม่ได้ Error นะครับ ให้หมุนหน้าจอกลับมาเป็นแนวตั้ง กดยืนยันครับ ใส่password กระเป๋าให้เรียบร้อย รอสักครู่ครับถ้ามันขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียว แปลว่าเราทำการ staking เข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าใน node ของ Bangkok MTT มันมียอด stake total เพิ่มขึ้นมา 900 นะครับ แปลว่าเรา stake เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูว่า node เราเนี่ย stake ไปเท่าไหร่แล้วขุดยังไงนะครับ กดด้านบนเห็นไหมครับ เห็นคำว่า mine ไหมแปลว่าเหมือง กดไปที่ mine ด้านบนนะครับ อันนี้คือยอด stake ทั้งหมด 2,000 MTT นะครับ ที่ผมฝากไว้นะครับ ของเก่า 1,001 แล้วก็บวกเมื่อกี้ 900 นะครับ เป็น 2,000 ตรง balance นี่คือเหรียญที่ยังคงเหลืออยู่ในกระเป๋านะครับ 8.13 แล้วก็ด้านขวาสุดจุดที่เขาเนี่ยขุดเหรียญ MTT ให้เราทุกนาทีเลย มันจะขึ้นมาเป็นทศนิยมเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกนาทีทั้งวันแล้วก็ทุกวันด้วย เราก็สามารถทำการกดเคลมปุ่มสีเขียวเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เคลมตอนไหนก็ได้นะครับ มีค่าแก๊สนิดหน่อย มันก็เหรียญที่เราขุดมาได้เนี่ย มันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋า wallet ของเรานะครับ ตรงโทเค็นหรือว่า MetaMask นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวปล่อยเวลาไปสักพักเราลองมา refresh ดูก็ได้ครับว่าเหรียญมันขึ้นเรื่อยๆจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยครับ